นายฟักทองเยอรมัน ชูรูปต้านประวิตรโดนแล้ว ตำรวจมาหาถึงบ้าน ขู่อาจมีปัญหาต่อวีซ่า นายฟักทองเยอรมัน ชูรูปต้านประวิตรวงษ์สุวรรณ โดนเข้าแล้ว ตำรวจตามมาหาถึงบ้าน ขู่อาจมีปัญหาต่อวีซ่า พาแฟนขับรถเข้ากรุงเทพกลางดึก ย้ำที่ทำไปเพราะอยากช่วยคนไทย จากกรณีนายฟักทองหรือมิสเตอร์โมริสโฟลอายุ สามสิบห้า ปี สัญชาติเยอรมัน ออกมาชูรูปพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รักษาการนายกรัฐมนตรี ที่มีกากบาทสีแดงตรงใบหน้า ที่บริเวณสี่แยกตะพง ถนนสุขุมวิท อำเภอเมือง จังหวัดระยอง โดยเปิดเผยว่ามาอยู่ประเทศไทย แปด ปีแล้ว โดยล่าสุดพักอาศัยอยู่กับแฟนสาวชาวไทยที่บริเวณริมหาดแม่รำพึง ตำบลตะพง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ส่วนสาเหตุที่ต้องออกมาชูป้ายประวิตรกลางสี่แยก เพราะสงสารคนไทย ที่ส่วนใหญ่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ชอบพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยที่ไม่รักคนไทย แต่พูดไม่ได้ ตนเองเป็นชาวเยอรมันพูดได้จึงขอพูดแทน โดยเคยไปชูมาแล้ว สามแห่งในพื้นที่จังหวัดระยอง และยืนยันว่าจะทำต่อไป ด้านแฟนสาวเผยเป็นคนชอบการเมือง หวั่นจะถูกกลั่นแกล้ง แต่ก็ไม่ห้าม เพราะเป็นสิทธิส่วนตัว และทำด้วยใจบริสุทธิ์ สำหรับความคืบหน้าประเด็นนี้ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สองกันยายนที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวได้รับการติดต่อจากนายฟักทอง ว่าขณะนี้อยู่ที่กรุงเทพแล้ว โดยตนพร้อมภรรยาเดินทางมาจากบ้านพักจังหวัดระยอง มาพักที่คอนโดแห่งหนึ่งในกทม โดยเดินทางตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ซึ่งเมื่อวานหลังจากที่มีการนำเสนอข่าวการชูป้ายของตนเองออกไป ก็มีปัญหานิดหน่อย มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาหาที่บ้าน พร้อมขอตรวจสอบเอกสาร โดยทุกคนเป็นคนดีมาก ต่อมานายฟักทองได้บันทึกคลิปภาพและเสียง ส่งมาให้ผู้สื่อข่าว โดยเป็นคลิปที่นายฟักทองพูดว่า เมื่อวานมีปัญหานิดหน่อยกับตำรวจ แต่ทุกคนเป็นคนดีมาก พวกเขาแค่บอกว่า วีซ่าของฉันอาจจะไม่ถูกขยายเวลา ถ้าฉันหมิ่นประมาทการเมืองกับผู้คนอีกครั้ง แต่ฉันยังสามารถทำงานศิลปะและเคลื่อนไหวได้อีกทางหนึ่ง และนั่นคือสิ่งที่ฉันจะทำ นายฟักทองยังกล่าวอีกว่า สิ่งที่ทำลงไปไม่ได้ต้องการทำให้ใครไม่พอใจ แต่ทำไปเพราะอยากช่วยคนไทยและสงสารคนไทย ต้องขอโทษด้วยและขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจและชอบในสิ่งที่ฟักทองทำลงไป